อ่ากล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมสปีทีวีนะครับผมแล้วก็ วันนี้ก็โปรโมทช่องอีกแล้วอ่าแล้วก็วันนี้ก็เจออยู่กับ XtZay Firerer นะครับผมอ่าอาจจะออกเสียงไม่ถูกหน่อย นี่ นี่ครับตอนแรกก็ว่าจะเชิญเจ้าตัวมา ออกด้วยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ออกดีกว่าครับ เปิดขึ้นมาสิครับอ๋อลืมไป เออแป๊บนะ เออสำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมคอมผมเป็นแบบนี้เออผมไปลงทีมมานะ เออแล้วก็เนี่ยครับคือจะไปชวนชวนเจ้าตัวมาครับเนี่ยครับได้ แต่เจ้าตัวไม่ออกนะครับคือเขา เหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะออกเสียงเท่าไหร่ครับก็ไม่เป็นไรนะครับเออ นี่ครับช่องเนี้ยครับก็ ทำแบบ intro แล้วก็รวมเกม รวมเกม Minecraft นะครับผมเนี่ยครับ Minecraft แล้วก็ ของมือถือนะครับไม่ได้แบบคอมเหมือนผมนะครับอ่า เขาก็ร้อยเจ็ดสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบหก sub นะครับอ่า ไหนขออัพขออ่านเกี่ยวกับคำอธิบายหน่อย ช่อง เอ็กซ์ ซีโร่ วาย ที นี้เกี่ยวกับแบนเนอร์โปรไฟล์ YouTube Minecraft บี และ สร้างสิ่งต่างๆแค่นี้แหละ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์อ่ะ นี่แหละครับเออ อาจจะมาน้ำเนมาเสียงดีหน่อย อ่านี่ไงครับ skin ตัวนี้ผมทำให้เขานะครับเออ skin ตัวนี้เป็นของเพื่อนเขาแล้วเขามาขอให้ผมทำให้นะครับเออจำได้ ทำทำเองนั่นแหละ เดี๋ยวนะแล้วมีตัวไหนอีกนะที่เขา ตัวไหนอีกนะเออเดี๋ยวนะเออนี่ไงนี่ไงตัวเนี้ยตัวเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยไงตัวเนี้ยผมทำให้เขาอ่ะเขาขอนะ นี่ครับเดี๋ยวลองชม intro กันหน่อยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์เครดิตช่องไว้ให้นะครับแล้วก็ทิ้งเครดิตช่อง เยอะ อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยแหละครับเออเดี๋ยวนะแล้วโปรแกรมแบ็คแคมอัดอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เอออัดอยู่ครับเออแล้วก็ มาดูต่อ มาดูต่อครับอยู่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สองคลิปนี้ให้เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง นี่ครับผมไปเม้นที่เจ๋งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องขอดูนะ เออนี่ ช่องนี้เขาก็ถือว่าได้ระดับยอดเยี่ยมเลยครับเออสำหรับผมนะเออเขาทำ intro ฟรีผมด้วย เออเขาทำให้ผมมันนึงผมคอยเขาทำให้เออพอดีว่าได้มาสักทีได้มาสักดีเลย นี่ประมาณเนี้ยแหละ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวอัพลง YouTube เออ อ่าสำหรับช่องนี้ก็ขอจบกันไปก่อนนะครับผมมา พอดีว่าเดี๋ยวอัดนานเดี๋ยวมันใจนี่ครับเกิดปัญหา สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปขอบ๊ายบายกันเลยนะครับผมมา ก็อย่าไปลืมกด subscribe และไลค์และแชร์เขาด้วยนะครับบาย